สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่ทันฮอดปีใหม่พี่น้องเอ้ยออกปีเก่านี่แหละ ออกวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเวลา สิบโมงครึ่ง พี่น้องจุดลักษณะเด่นของลูกงัวตัวนี้พี่น้อง แข้งขาใหญ่มากพี่น้องแข้งขาใหญ่ใหญ่จริงๆตะหนุ่งตะหนอกมาดีมากครับ แข้งขา ใหญ่เลยแหละพี่น้อง โคนหางใหญ่ นี่เป็นลูกซ้ายของออฟฟอร์ดนะครับ ออกเองนะพี่น้องตัวนี้ไม่ได้ดึงซอยนะเชิงกลาง แม่เขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แม่เขาใหญ่อยู่แล้ว ออฟฟอร์ดออกมาก็บ่ถือว่าใหญ่นะพี่น้อง แต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับ เนี่ยงัวตัวนี้ที่เป็นงัวเจ้าเนื้อเจ้าหนังอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องรอเบิ่งนะ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจใน ในโครงสร้างในกระดูกเขาเพราะว่ากระดูกขา คู่หน้าเขาเนี่ย ดีมากเลยครับ ไหล่หน้าเขาพี่น้องมันกว้าง นะงัวน้อยตัวเนี้ยจุดเด่นเลยไหล่หน้ากว้างมาก ตอนนี้แม่เขาก็ยัง บ่ทันให้กินนมนะครับ ลูกก็อีพยายามอีกินอยู่แต่ว่าแม่พยายามเตะออกเตะออก เนี่ยพี่น้องเบิ่งหูเขาเด้อ หูเขานี่คือออฟฟอร์ดเลยหน้าสั่นครับเนี่ย คือพอมากครับงัวน้อยตัวเนี้ยครับ เนี่ย เบื้องหน้าสั่นๆเลยพี่น้อง หูหูคือพอมาก เดี๋ยวรอติดตามตอนมันโตเลยพี่น้องเด้ออีกจากเดือนสองเดือนน่ะค่อยเบิ่ง พัฒนาการของเขาแล้วครับ งัวตัวนี้บ่ธรรมดางัวน้อยตัวนี้พี่น้อง ใหญ่กว่ามีโชคแน่นอนครับ สาวพอใจนะครับ สาวพอใจที่ ผมฝัก ฟูมฝักมาตั้งแต่ เป็นสาวน้อยนะครับนี่เมื่อนี้ได้ทายาทของสาวพอใจแล้วพี่น้อง ถือว่าเป็นงัวที่ผมรุ่นมากอีกตัวหนึ่งครับ ผมรุ่นมาก คอยเบิ่งวิวัฒนาการของเขานะครับ เพอพอแม่ใหญ่ครับ นะเจ้าฟอร์ดอ่ะ เป็นงัว เป็นงัวที่ให้ลูกค่อนข้างที่จะ เฟรมน้อยครับออกง่ายออกเองซะด้วยครับ แต่ว่าเขาอีมัดโตข้างนอกอะพี่น้องคอยเบิ่งนะ นี่ผมก็มีรุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับของออฟฟอร์ดกับกับแม่มะลินะครับนะเดือนหน้าครับมีรุ่นอีกตัวหนึ่ง เขาเขาอาจจะได้ตัวแม่จากตัวก็ได้นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแข้งขาบ่ธรรมดาพี่น้องแข้งขาใหญ่งัวน้อยตัวนี้แข้งขาใหญ่มาก แข้งขาใหญ่ครับ มันจ้ำม่ำอ่ะพี่น้อง แข้งขามันจ้ำม่ำอ่ะ แล้วพี่น้องอีผมมีอัปเดตให้เบิ่งแสงอีเบิดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตขอฟืนขอไฟให้งัวเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ